สวัสดีค่ะสวายดียามแรงๆพี่น้องสวายดีทุกๆคนวันนี้ก็ต้องกราบขอบโมขอบใจ f อฟซีทีนา,ากักทุกคนเนาะที่เขามาอวยพรวันเกิดคงแม่นางไงเด้อขอบโมขอบใจ f อฟซีทางอวยพรทาง facebook หรือว่าทาง youtube เนาะ กะมีบางเอฟซีกะเกิดวันเดียวกันกับแม่นางใหญ่กะแฮปปีเ้เบอร์เดย์เช่นกันเด้อเนาะแม่นางใไงเมื่อนี้กะมีคำวา่าของเอฟซีเนาะที่โดนใจก็เลยเสียยืมเอาความวบาของเพลินมาเบาอมาลงในคลิปของแม่นางใหญ่ต่อเนาะพอความเบาของเพลินมันมีความหมายหลายพี่เนาะอ่า เฉพาะองไม่นังใหญ่เฉพาะแม่นางใหญ่ความู้สูขคงแม่นางใหญ่เนาะมันมันคือมันคือามอมันคือคาําที่เรามาเตือนสติเล่าให้คําแนะนําเล่าให้คําปรึกษาเนาะแล้วก็เป็นคเว้าที่โด,โดนโดนใจเป็นคเว้าที่โดนใจแล้วก็ขอมหูขบใจเพิ่นที่ให้สติที่ให คำแนะนำดีๆเฉพาะวันเกิดปีนี้เนาะขอโมเข้าใจเพื่อนหลายๆ <c oughs> เพื่อนเพื่อนเบากับแมนยัยงวาคนโง่การเงียบการเงียบไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนโง่เราปะเนาะกระแมนพี่เนาะการที่เฮาเงียบกับโบไม่หมายความว่าเฮาจะเป็นคนโง่เป็นคนโง่คนจะเนาะคำที่สองเราเบาวา การที่เราเงียบมันอาจจะเป็นพ้นดีหายกับตัวเขาเองเนอะเรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้หรือว่าไปเถียงเพื่อให้ตัวเองสนะเพื่อให้ตัวเองดูดีเพื่อให้หลายๆายคนเห็นดีเห็นงาม หรือยอมรับเราอานะคัมบอกของเราที่เราบอกแม่นางไงเนาะ,ะเรารู้ตัวเราดีว่าสิ่งที่เราทำเราตัดชินเราเราเราตัดชินเราเองได้ามานะันยังทำนองนี้นะพี่น้องมันก็ขึ้นไปขึ้นมาก,ก็ถือพี่น้องถือ ถึกมองไรถึกบอนทิวาถ้าเ้าบัตอบโต๊ม <Jonas> <Nee. S 1> ันมันกับเรื่องเอาวาววา zoom z o เทียบเรื่องเรื่องเรื่องโบเป็นเรื่องเนาะเรื่องโบเป็นเรื่องมองไรชัมว่ามีเส้นเรื่องเล็กๆน้อยๆไปยังไงอะทำนองนี้นะเรื่องเล็กๆน้อยๆเฮาไปเห็ดเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตในพี่น้อง มันคือกันกันกบอเอาน้ำมันเอาน้ำมันใส่ไฟเอาไฟใส่น้ำมันธรรมดาเรื่องเล่าเล็ก,ลก,ลก,ลกๆน้อยๆมานกกซีเกิดเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬานเนาะพี่น้องเนะาะทางเงียบใดก็เป็นการดีให้ดึงสติตัวเองไว้ว่าเอฟซีบอกเนาะให้ดึงดึงสติตัวเองว่าการที่เราเงียบ ไม่ได้ไหมความว่าเราโง,ง่ล้วหูโตเฮาหูโตเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮางโง่เฮา,เางโ,งโง่คือ <c oughs> แล้วก็ขมหุขบใจอ่าทุกคำแนะนําทุกคําตีเตือนเนาะแล้วก็อยากให้เออย่าเอาเพียงทอ่สิบนาทีหรือแปดนาทีหรือเั้นนาทีมาตัดชินเนาะว่าไฟเป็นจังได เป็นาังไงเว่าพิพาดประกันได้กะต้องขอโทษขออภัยนายเด้อแล้วก็กขอมุขใจเอฟซีทีให้คําแนะนำโมเวนนี่เนาะพี่น้องเนาะเปินโทรมาให้คาแนะนําเออเจากันง่ายแล้วเท่าแล้วเนาะเออเท่แ <c oughs> าแล้วนะี่น 40, 40เท่าแล้วอายุสี่สิบสี่สิบเยียบเลยพี่น้องเท่าก่าเท่ากัวสามีอีกสองปีสามีมีเอฟซีถามมา,าว,ว่าสามีอ,า,มมา,มา,มอายุเท่าไหร่สามีพึ่งสามสิบแปดจ้า ส่วนแม่นางใหญ่เหยียบเขาซีซีบแหละมีแต่สีไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าทรงพหลูกผู้เพิ่นพากันเห็ดย่างกินแม่สีเขาเป็นมือเกองมาอน,นี่ยทรงพหลูกผัวเพิ่นเขาขั้วแต่เว่นเว่นพอยากจ้าผู้เพิ่นสีพากันเห็ดย่างมีแต่ไปเบิ่งกันเลยเนาะแม,ม่เป็นมือเกองคือเก่าเนาะเี่ยงเนี่ยงานอะไรเอาเงี้ยเอาเงี้ยดูเจ้าเขาเย็นใจนะเขาเย็นหน่อยเดี๋ยว มันอยู่ขอม่ตดมันอยู่ขอม่มิดเิดยไดต้องเนืนน้ปีงเลยนะนยังกินวันนี้ครับปีงปีง,สสง,งใส่ตัดใส่ตัดหมูเลยใส่ใส่อ่อนใส่อ่อนใส่อ่อนใส่ตัดพอเป็นข้าวคั่วเลยีิน้องมันข,าวขว้าวคั่ขวขว้าวคั่วคือเราเกาขาคั่วเหมือนเดิม ใช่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 พอเพิ่นกระลาบใส่ทีเรียบร้อยแล้วสิแซน้ำเกลือก่อนเด้อพี่น้องเด้อแซน้ำเกลือก่อนส่วนนุกสาวนี่จิ้มเครื่องปรุงให้พอคือเขาเบื่อหายสว่างจังเลยคิวเตอร์ลุนลน ปุ๋งลงไปเลยจ้าตามที่มันเข้าน้ำเข้าเนื้อกันอยู่ในนี้แหละส่วนน้ำมันหอยเนี่ยจ้าที่าไปใส่ตอนอยู่ในหมอ้อพุ่นละตอนที่ในเอืดไปแล้วเพราะว่าพอจะสีต้มก่อนหน่อยจงคอยเอาม,มาปิ่งี่้ลูกอ๋อเอาสองสองเชือกปิ่งให้มันนั่งอ้อนเนาะบอกยามเออสมั่นในอย่างตัวพี่น้องเลยไปแห้งพ่อเ,เอา้าแม่ถามจ้าว อันตัวคองมันระวังกระวนกระวานะเนะนี่คิวนี่คิวมาดีพี่น้องเข้าโคกันโอ้โหมัวกันแล้พวกงขมโหมต่อไฟดิมาจะนี่ตนเอ

อ่ะมาไปกินข้าวกันเลยพี่น้องเ้ยแซ่บๆอย่างเงี้ยปิ้งใส่โอ้ครับน่เจ๊แจ๊กบปิเด้อซิมือพอนน่ปนนๆยงกพอเจี๊บปลาน่ะปนปลานนี่หลาจันมันบอกว่ามีแต่คนสวยสวยมามีแต่คนสวยสวยนะสวัสดีค่ะเลิศแทนนี่เลิศแทนนี่ เด็กกันโตเลยเท่านั้นเลยคือดอกเตอร์คือกี้ส้คือดอกเตอร์ตัวนี้ได้จ้ะเอาแรงน้วกันพี่น้องเอาแรงดกันคือดอกเต๋ออืมต้อเลือกเจียหนุ่มนา่มัดเลยนี่ัพากันเป็นแดนเซอร์เมือนี้พี่น้องเลยแต่ว่าบนด้มาไายเอาเป็นพกินข้าวเนีจุ่มข้าลักซิมไปแล้ว รักจิ้มไปแล้วแต่หลายทีนี้ก็ขอลาป้าลูกไว้ก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ซ่องครอบครัวสาวผู้ชายเนี่ยด้วยจ้าแล้วก็ฝากซ่องพออินปั่นไอพี่เนีด้วยจ้าเป็นดีใจหลายเต้นดองๆ <50 S 2> หา้าร้อยบาทแล้วพี่น้องห้าร้อยบาทแล้วคนติดตามเขาบอกขอบ,บใจหลายพี่น้องเลยทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์เนาะพอปั่นก็ชินไปในหนึง<ด>่งคลิปในหลายคลิปเนาะขอบใจหลายโอ้พี้น้องให้กำลังใจพี้น้อง นาอุปถัมภ์ความสูงสัตยะเนาะเขอให้บรรลุผลเสพติดไปได้นะที่ฉันได้หน้าหน้าเนี่ยก็หวังว่าคือสีได้ไปตามความหวังเนาะความคิดความหวังเนาะรุ่นรุ่นเป็นกำกันพี่น้องเนาะแต่อาศัยไอ้น้องทุกๆคนทุกท่านเลยเนาะอ้าแต่เราไม่ยังไงไปก่อนจ้ามากินข้าวแรงกำกันจ้าบ๊ายบายผมขอตัวลาไป